สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูเดือนพฤษภาคม สำหรับเดือนพฤษภาคมนี้ช่วงต้นเดือนระยะวันที่สามสิบเมษายนดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีโคจรสถิตภพอริเป็นดาวปริวัติเกษตรเกษตรสลับเรือนสามราศีกับดาวอังคารและดาวศุกร์ อีกทั้งดาวเสาร์เจ้าเรือนกดุมภะโคจรสถิตภพสหัชชะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและดาวพุธดาวแห่งคู่ครองความรักเป็นดาวอุดมเกณฑ์อีกทั้งดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดจึงส่งผลดีด้านการงานด้านการเงินด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส และมีความสุขจากผลประโยชน์และรายได้ด้านธุรกิจต่างๆที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูตลอดเดือนนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวเสาร์ ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพสหัชชะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวเกตส่งผลให้ด้านการเงินระยะนี้อยู่ในสภาวะที่มั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่หาเงินเก่งมีความขยันขันแข็งด้านการหาเงินและมักจะมองเห็นลู่ทางการหาเงินได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีเครดิตและบารมีด้านการเงินเป็นอย่างมากเป็นที่เชื่อถือของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป ช่วงนี้เจ้าชะตามักมีโชคด้านการเงินมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้งสำหรับการหาเงินหรือการลงทุนในธุรกิจการเงินที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินโดยตรงเช่นการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยการหมุนเงินในด้านการซื้อมาขายไปการเป็นนักธุรกิจด้านการเงินการเสี่ยงโชคด้านการเงินการเป็นตัวแทนนายหน้าและการค้าขายทุกชนิดถ้าได้ลงทุนหรือหาเงินในด้านนี้จะประสบผลสำเร็จด้านการหาเงินเป็นอย่างดี อีกทั้งช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาในรูปแบบของการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะและรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากธุรกิจการขนส่งทุกชนิดสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากสำหรับรายได้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือจากต่างประเทศหรือรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการไปทำงานยังต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาสร้างรายได้ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด สำหรับข้อควรระวังด้านการเงินช่วงนี้อาจมีผู้ใหญ่และหุ้นส่วนบางคนคิดเบียดบังผลประโยชน์ด้านการเงิน เพราะช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นอย่าปล่อยให้หุ้นส่วนและผู้ใหญ่บางคนเข้ามาวุ่นวายด้านรายรับและรายจ่ายด้านการเงินให้มากนักอาจส่งผลเสียหายให้เกิดขึ้นได้ในภายหลังที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวเกตและโยกกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่เสริมบารมีและดาวเสาร์โยกกับดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขเป็นคู่ศัตรูอีกทั้งยังจตุโกณกับดาวพฤหัสดาวมฤตยูและโยกลัคนา จึงส่งผลดีและส่งผลเสียด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมช่วงนี้ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์และดาวพุธโคจรสถิตภพอริอยู่ร่วมเรือนดาวพฤหัสและดาวมฤตยูส่งผลให้ด้านการเงินจะอยู่ในสภาวะที่มั่นคงถาวรขึ้นมากกว่าเดิมรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงและรายได้ด้านการเงินที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์อีกทั้งรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนและต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง ไปจนตลอดสิ้นเดือนพฤษภาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีธนูตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพุธ ระยะวันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมโคจรสถิตภพพันธุเป็นดาวอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ระยะนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดเจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่ขยันขันแข็งและคล่องแคล่วด้านการงานมักมองเห็นลู่ทางด้านการงานใหญ่ได้เป็นอย่างดี ระยะนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานครั้งใหญ่ อาจมีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนชั้นหรือเปลี่ยนอาชีพการงานแต่อยู่ในทิศทางที่ดีมีแนวโน้มเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จในภายภาคหน้า ช่วงนี้จะมีงานใหญ่เข้ามาให้ทำเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านการขนส่งทุกชนิดและประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างดีมิตรสหายคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามจะคอยสนับสนุนและช่วยเหลือด้านการงานเป็นอย่างดี สำหรับการลงทุนในธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จด้านการงานและผลงานช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ด้านธุรกิจการงานกับคนหมู่มาก ส่งผลให้มีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดและมักจะมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างบ่อยครั้ง สำหรับข้อควรระวังด้านการงานช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำหลากหลายรูปแบบ ด้านการงานอาจจะต้องใช้ความสามารถเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นควรระวังอย่าใช้คำพูดรุนแรงกับมิตรสหายผู้ใหญ่และผู้ร่วมงานบางคน อาจส่งผลเสียหายทำให้เกิดความล่าช้าด้านการงานให้เกิดขึ้นได้ อีกทั้งการลงทุนธุรกิจด้านการงานถ้ามีการลงชื่อเซ็นเอกสารในสัญญาข้อผูกพันใดๆควรพิจารณาให้รอบคอบอาจส่งผลเสียหายให้เกิดขึ้นได้ในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการงานเป็นดาวอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ความเป็นดาวนิดและดาวประเกษตรฟื้นตัวไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้และดาวพุธอยู่ร่วมเรือนกับดาวราหูเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์อีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนกับดาวอังคารเป็นคู่วาทะคู่วิชาการ และโยกกับดาวพฤหัสเป็นคู่ปราชญ์บัณฑิตอีกทั้งยังโยกกับดาวมฤตยูและอยู่ร่วมเรือนลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น ระยะวันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม ดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพปุตตะช่วงนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆโดยบุตรบริวารและลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาให้พัฒนาด้านการงานและประสบผลสำเร็จในผลงานสร้างรายได้ชื่อเสียงเกียรติยศด้านการงานเป็นอย่างสูงเป็นที่นิยมเชื่อถือของผู้คนเป็นอย่างมาก สำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิด ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการค้าขายใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการค้าขายเช่นการขายปลีกขายส่งนำเข้าส่งออกรับส่งสินค้าทางออนไลน์และประสบผลสำเร็จได้รับความนิยมชมชอบในผลงานเป็นอย่างดีสำหรับผู้ที่ทำงานประจำเช่นทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากและมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้ไปดูงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศและได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจสูงด้านการงานเป็นอย่างดี สำหรับนิสิตนักศึกษา ช่วงนี้การศึกษาจะก้าวหน้าเป็นอย่างมากและจะได้ศึกษาในวิชาแขนงใหม่ๆโดยได้รับความรู้จากครูอาจารย์ใหม่ๆอีกทั้งยังอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงคณะศึกษาหรือเปลี่ยนสถานศึกษาใหม่ๆที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมและยังอาจจะได้ไปศึกษาต่อยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศสำหรับผู้ที่ตกงานว่างงานกำลังสมัครงานหรือหางานทำจะได้งานที่ดีทำดังหวังในช่วงนี้ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการงานอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์และดาวพุธอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่ประชาสัมพันธ์อีกทั้งดาวพุธยังโยกกับดาวเสาร์เจ้าเรือนกดุมภะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่สมพลและตรีโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น หลังวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมไปจนตลอดทั้งเดือนดาวพุธโคจรสถิตภพอริอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ดาวพฤหัสดาวอาทิตย์และดาวมฤตยู ช่วงนี้ดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้ภพอริไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้ดาวพุธดาวแห่งการงานเป็นอย่างมาก ช่วงนี้ด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์และด้านการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือรายได้ด้านการงานจากการที่ไปทำงานยังต่างประเทศจะเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมากกว่าเดิมและส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนพฤษภาคม สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีธนูตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพุธ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจและเป็นประเกษตรและเป็นอุดมเกณฑ์ช่วงนี้ดาวพุธอยู่ร่วมเรือนลัคนาและเป็นดาวอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ความเป็นดาวนิจและประเกษตรไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้แก่ดาวพุธดาวแห่งคู่ครองความรักเป็นอย่างมากอีกทั้งดาวแห่งความรักอีกดวงคือดาวศุกร์โคจรสถิตภพปุตตะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขเป็นปริวัติเกษตรและอยู่ร่วมเรือนดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดส่งผลให้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พบรักเป็นรักแท้ที่มั่นคงถาวรซื่อสัตย์และจริงใจเป็นผู้ที่มีฐานะความเป็นอยู่และอาชีพการงานดีเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเกียรติยศที่โดดเด่นกว่าผู้อื่นที่เห็นได้อย่างชัดเจนและเป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติหรือได้พบเจอกันในต่างประเทศเป็นผู้ที่มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาแนะนำให้ได้รู้จักเป็นผู้ที่มีอายุอยู่ในวัยไล่เลี่ยกันหรืออ่อนกว่าและมักจะเป็นผู้ที่นำโชคลาภมาให้เจ้าชะตาอยู่อย่างเสมอเสมอ แต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างสดใสหวานชื่นอีกทั้งยังมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้ไปลงหลักปักฐานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศและใช้ชีวิตรักร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับอุปสรรคและปัญหาพอมีอยู่บ้างช่วงนี้ถ้าได้พบเจอผู้ที่คิดจะนำมาเป็นคู่ร่วมชีวิตควรรีบสานสัมพันธ์ความรักต่อกันให้ดีเพราะอาจจะมีผู้ใหญ่และเพื่อนฝูงมิตรสหายบางคนคอยกีดกันด้านความรักหรือคิดแย่งชิงความรักสร้างความวุ่นวายด้านความรักให้เกิดขึ้นได้ ปัญหานี้ถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่พึงระวังไว้บ้างก็ดีครับ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักจะมีความซื่อสัตย์มั่นคงถาวรต่อกันเป็นอย่างมากอีกทั้งยังจะได้ร่วมกับคู่ครองคนรักทำมาหากินและประสบผลสำเร็จสร้างผลประโยชน์และรายได้เป็นอย่างดี ทำให้ชีวิตรักและครอบครัวดำเนินไปอย่างราบรื่นสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดีสำหรับโชคลาภด้านความรักช่วงนี้เจ้าชะตามักจะมีอยู่อย่างเสมอเสมอยามใดที่มีปัญหาหรือข้อขัดแย้งด้านความรักเกิดขึ้น ญาติพ่อแม่พี่น้องมิตรสหายและผู้ที่อยู่รอบข้างมักจะคอยให้ความช่วยเหลือไกล่เกลี่ยให้เป็นอย่างดี สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักช่วงนี้พอมีอยู่บ้าง จากการที่ได้ร่วมมือกันประกอบกิจการงานและใช้ความมุมานะพยายามด้านธุรกิจการงานเป็นอย่างมาก ทำให้อาจเกิดข้อขัดแย้งด้านการงานอยู่บ้างดังนั้นควรรักษาอารมณ์ปรับความเข้าใจปัญหาด้านการงานที่ทำร่วมกันให้ดีอย่าสร้างปัญหาข้อพิพาทด้านการงานที่ส่วนใหญ่มักเกิดจากมิตรสหายบางคนสร้างปัญหาขึ้น อุปสรรคและปัญหาด้านคู่ครองความรักก็จะผ่านไปได้ด้วยดีและดำเนินชีวิตรักร่วมกันอย่างราบรื่น สำหรับชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิดา และอยากจะได้บุตรธิดาก็จะได้บุตรธิดาดังหวังในช่วงนี้ บุตรธิดาต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นผู้ที่พึ่งพาอาศัยได้และเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถดีและนำชื่อเสียงมาให้แก่วงตระกูล สำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้วบุตรธิดาจะประพฤติตนดีสมเป็นกุลบุตรกุลธิดาเป็นที่ชื่นชมของบุพการีและเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้แก่ครอบครัวเป็นอย่างดี อีกทั้งช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอีกทั้งยังจะไปไหนมาไหนร่วมกันอยู่เสมอๆทำให้ชีวิตรักและครอบครัวดำเนินไปอย่างราบรื่นมีรักที่สดใสหวานชื่นและมีความสัมพันธ์ด้านความรักลึกซึ้งเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีธนูตลอดเดือนพฤษภาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวศุกร์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขและเป็นดาวปริวัติเกษตรระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมโคจรสถิตภพปุตตะส่งผลให้ระยะนี้เจ้าชะตาจะมีโชคอยู่อย่างไม่ขาดโชคลาภด้านการเงินมักจะมีอยู่อย่างเสมอเสมอ โอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่ด้านการเงิน มักจะเกิดมีขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้ง ช่วงนี้ธุรกิจด้านการเงินไม่ว่าจะลงทุนในธุรกิจด้านใด ก็มักจะมีโชคประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะและโชคลาภใหญ่ที่มาจากด้านการลงทุนธุรกิจในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือโชคลาภใหญ่จากการไปทำงานยังต่างประเทศอีกทั้งจะมีโชคลาภที่ได้มาอย่างลับๆเป็นโชคลาภที่เจ้าชะตาเองไม่อยากจะเปิดเผยให้ผู้ใดได้รับรู้ และโชคลาภที่มาจากศัตรูคู่แข่งในธุรกิจด้านต่างๆที่กลับกลายมาเป็นมิตรส่งผลให้เกิดโชคลาภใหญ่อย่างไม่คาดคิด สำหรับข้อควรระวังด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภช่วงนี้จะมีโชคลาภเข้ามาอยู่หลากหลายช่องทางสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินอยู่อย่างไม่ขาด ดังนั้นรายรับและรายจ่ายด้านการเงินควรควบคุมให้ดีอย่าไว้ใจมิตรสหายและผู้ใหญ่บางคนให้มากนักอาจมีการคิดเบียดบังผลประโยชน์ด้านโชคลาภอาจส่งผลเสียหายด้านโชคลาภให้เกิดขึ้นได้ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุข เป็นดาวปริวัติเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่สมพล และดาวศุกร์โยกกับดาวเสาร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ศัตรูอีกทั้งยังโยกกับดาวเกตและตรีโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีและส่งผลเสียด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภยกเข้าสู่ราศีพฤษภ โคจรสถิตภพอริมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรช่วงนี้จะเกิดโชคลาภใหญ่ที่มาจากธุรกิจการงานใหญ่ที่มีรายได้สูง สำหรับด้านการงานระยะนี้ถ้ามีการประกวดราคาแข่งขันการประมูลงานใหญ่ก็จะชนะการประมูลดังหวังสำหรับท่านที่มีอาชีพด้านการกีฬาหรือเป็นนักกีฬาจะชนะการแข่งขันสร้างชื่อเสียงเกียรติยศในผลงานด้านการกีฬาจนเป็นที่เลื่องลืออีกทั้งโชคลาภด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้บ้านใหม่รถใหม่ที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่ที่กว้างขวางและดีขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดจะโชคดีมีกิจการเป็นของตนเองนิสิตนักศึกษาจะสอบผ่านทุกวิชาได้เกรดและคะแนนที่ดีและจะได้ไปศึกษาต่อยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศสำหรับผู้ประกอบอาชีพการงานประจำจะโชคดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้นและจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม อีกทั้งจะโชคดีได้ถูกส่งไปดูงานยังต่างประเทศผู้ที่ตกงานว่างงานจะโชคดีได้งานทำดังหวังในช่วงนี้ สำหรับโชคใหญ่ที่มาจากด้านธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือโชคลาภที่เกิดจากการไปทำงานยังต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนพฤษภาคมสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ทิศประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูคือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งทะเลอันดามันทิศแห่งการเงินคือทิศใต้ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบน ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกสำหรับการคำนวณหาทิศสิริมงคล ให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลาง และคำนวณหาทิศสิริมงคลตามความประสงค์ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันใช้ในการไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคลจอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกนั่งเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีธนูครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู เลขห้าคือเลขประจำตัวตนเลขสี่คือเลขแห่งการงานเลขเจ็ดคือเลขแห่งการเงินเลขหกคือเลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขสี่เลขแห่งการงานปักธูปสิบเจ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเลขเจ็ดเลขแห่งการเงินปักธูปสิบดอกบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรกเลขหกคือเลขแห่งโชคลาภปักธูปยี่สิบเอ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึง จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดั่งใจหวัง รอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ